สวัสดีจ้าพี่น้อง เอาบรรยากาศเย็นๆยามมื้อเช้าตอนหกโมงมาฝากจ้าพี่น้อง เมืองเลยหนาวคักเด้อพี่น้องหกโมงเลยจ้าพี่น้องหมอกหนาคักเพิ่น เป็นจั่งใดพี่น้องทางบ้านหมู่เจ้าหนาวไปจ้าพี่น้องนี่ โอ้ยตื่นขึ้นมามื้อนี้เย็นจ่อยๆพี่น้องกำลังค้างหม้อข้าวโอ้ยอีกา เห็นกาพี่น้อง ห้วยหมาเห็นมาหาเห่าแม่ม หมาตัวนั้นมันนั่งอยู่กันไร่นาปู่มนต์บ่น่ะ หมาผู้ใดมันนั่นนั่ง อันนี้ข้าวเด้อจ้ะพี่น้องว่ามันหยังเด้อนี่ข้าวข้าวล้มตัวพี่น้องนี่ ข้าวล้มยามมื้อเช้าตัว อือ อัน พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นอีตาเว็นกำลังขึ้นจ้ะพี่น้องเพีย เอาบรรยากาศหนาวๆเย็นๆยามมื้อเช้า คนนั้นคนไทยก็ดังอั้นพี่น้องเอ้ยอากาศมันเย็น <laughs> บ่ได้เป็นหวัดเด้พี่น้องอากาศเย็น หัวแต่ข้างหม้อข้าวพากันได้หยังกินจ้าพี่น้องเอ้าหมาตัวห่านมาเห่าแต่ข่อยหมาผู้ใดเพิ่นเห็นบ่หมาเพิ่น เห่าหยังข่อยเขาสิ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าหมอกเย็นๆมาฝากจ้าพี่น้อง ทางบ้านหมู่เจ้าหนาวไปข้อยทันได้เบิ่งอยู่พี่น้องจักองศาบ่จักข้าวก็ล้มคักล้มแหน่เด้พี่น้องเพิ่น นกอิหยังนกขาวๆนกเจ้าบ่ <laughs> เอาบรรยากาศธรรมชาติยามมื้อเช้ามาฝากจ้าพี่น้องข้าวก็ล้มคักล้มแหน่เด้พี่น้องโอ๊ย ข้อยหันใจบ่ค่อยออกพี่น้องนกเอี้ยง เออดวงจันทร์พี่น้อง ดวงจันทร์ทันได้ไปอยู่ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้น ข้าวก็ล้มคักคักตัวพี่น้องนี่ เออ หมอกกำลังหนา ข้าวก็กำลังนั่น มันงามโพดบ่จัก ล้มคักล้มแหน่ข้าวก็ได้โอ๊ยพี่น้องก็หันใจบ่ค่อยออก โอ๊ย หันใจบ่ออก <laughs> ทั้งเว้าไปกลืนน้ำลายไป แค่นี้แต่ข้าวน่ะอ้นแล้วเพิ่นบ่ล้มเพิ่นเอาเครื่องตัดหญ้าตัดแล้วมันอัน เอาต้นมันสั้นเด้อพี่น้องนะบางทีเป็นหมอกขาวๆนะอัน เป็นนั่นข้าวพันขาโลดพี่น้อง เครื่องเดียวโอ้นกหลายตัวอยู่นี่ ข้าวพันขาโลดข้าวน้าอ้นบ่ล้มดอกจ้าอันพี่น้องกันนะข้าวปูอยู่ข้างกันก็ล้ม ล้มคักล้มแหน่ห้วยหมาตัวนี้มาเห่าแต่ข่อยเด้มันเข้าอัน เข้าโทรศัพท์บ่นี่ อืมมื้อนี้ก็สิเก็บขี้ยางตื่นแต่เช้าแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องค้างหม้อข้าว ก็เลยเห็นโอ้ยหมอกคือหนาคืองามแท้ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะ อืมใส่ว่านกนี่ข้างหลังข่อยเนี่ยนกเอี้ยงเพิ่น อืม หมอกเย็นๆมาฝากพี่ฝากน้องจ้าพี่น้องอืม โอ้ยหมาตัวนี้ข่อยไปจัดการอยู่พุ่นน่ะโอ้ย มันสองตัวพุ่นตัวอยู่หั่นน่ะ เลยหมอกยามมื้อเช้าว่าสิย่างไปถ่ายนี่ถ่ายบ่ได้เลยพี่น้องเข้านอนค่ะก็สิเหยียบฮวงเขานี่ อืม ตะเว็นกำลังสิขึ้นจ้ะพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้าจ้า ถ่ายมาให้พี่ให้น้อง เอาบรรยากาศเย็นๆยามมื้อเช้า มาฝากพี่ฝากน้องหมอกลงคักพี่น้องหมอกหนาคักจ้า พากันได้หยังกินข้าวจ้าพี่น้องเขาก็ได้ผัดซีอิ๊วนั่นแหละจ้า ผัดซีอิ๊วใส่ไข่ เฮ็ดหม้อบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้นกคือหลายแท้ธรรมชาติยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง นกเจ้าแหน่นกเอี้ยงแหน่อีกาแหน่ฮะ นกขาวๆนั่นแหมเอาจักสี่นาทีเนาะพี่น้องโอ้ยนกเอี้ยงก็จะแม่นม่วนคักน่ะมันอยู่กอไผ่ข้างหลังข่อยล่ะพี่น้องแซวแหน่จักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง ทั้งนกเขาทั้งนกเอี้ยงทั้งหมาพี่น้องแตกสวดสวดอยู่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายบรรยากาศเย็นๆกับข้าวล้มมาฝากจ้ะพี่น้อง แล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า